พอไปแถมเสร็จปุ๊บหน้างานเอาท่อไม่ได้เตรียมก็กะว่าเป็นนอกแล้วคัดแค่นี้ไงพอไปแถมสุดโอ้โห หญ้าปลูกไปแล้ว ต้นไม้ปลูกไปแล้วต้องมานั่งรื้อวางขุดแนวท่อใหม่อย่างเงี้ย อันนี้คือตัวอย่างเปลี่ยนแคมเปญเพื่อให้คือเปลี่ยนของแถมแต่ถ้าเป็นคอนโดมันก็จะเปลี่ยนยากหน่อยวิธีไปแถมอะไรบ้างคอนโดแถมดิจิตอลเนาะ เอาละหน้างานลูกบิดสั่งมาแล้วไม่บอกก่อนจะได้ไม่ต้องติดหรือมาของเหลือมาดูแล้วโครงการเป็นลูกบิดหรือว่าอะไร อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าต้องเสียเงินสองรอบแล้วเราไม่คุยที่ดีตั้งแต่แรกว่าจะแถมอะไรไม่แถมอะไรแคมเปญเราคืออะไรอะไรควรใส่อะไรไม่ควรใส่ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยนี่คืออันแรกวัสดุเพิ่มหรือบางทีทีมออกแบบทีมเว็บออกแบบระบบหลังบ้านช้ากลายเป็นว่าการทำขายออนไลน์ทำแคมเปญทำระบบออนไลน์เนี่ยมันก็ต้องรอนะเพราะระบบไม่พร้อม ที่จะร้อนที่จะใช้ไม่พร้อมให้ลูกค้าเข้ามาดู access เข้ามาดูอย่างเงี้ยก็กลายเป็นเกิดความล่าช้าแล้วครับนี่ความล่าช้าหรือบางทีอย่างเงี้ยจะซื้อรอเอกสารจากประสานงานล่าช้า รอการ confirm ภายในรอสรุปสเปคนะครับรอทางบัญชีเช็คก่อนรอทางverify vendor ตรงนี้ได้ไหมปรากฏว่าพอรอปุ๊บกลายเป็นส่งของเข้าหน้างานไม่ทัน หน้างานรอของ ขึ้นต่อไม่ได้คนและคนงานก็ต้องรอเครื่องจักรก็ต้องรอของก็เดินแต่ของไม่มา อาจารย์เจอบ่อยมากคนของเครื่องวางแผนอะคนพร้อมทางมีนะเครื่องจักรพร้อมแต่ของไม่มา รอ บางทีของมาแต่คนไม่มี ทำไม่ได้ละของมาคนมีแต่เครื่องเสีย นี่คืออะไรเพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบหมดครับเกิดงานล่าช้าค่าแรงเพิ่มอีกฝ่าย QC วันนี้มี QC นะฮะวันนี้ QC ตรวจงานไม่ละเอียด หลุดไปถึงลูกค้า ลูกค้า complain เอ้ยพวกคุณผ่าน QC มาได้ยังไงลูกค้าจะบอกน้องผ่าน QC มาได้ยังไงมี QC กันหรือเปล่ายกเลิกจอง เสียโอกาสเซลล์ต้องไปขายใหม่เซลล์ก็ทะเลาะกับช่างทำไมเดี๋ยวกว่าจะหายอดขายกว่าจะหาจองไม่ได้ยากเห็นไหมทำไมไม่ทำให้มันดีหรือบางทีโอเคลูกค้าอาจองให้นะแต่บอกว่าคุณซ่อมให้เสร็จก่อนต้องไปเร่งอัดคนไองานที่วางแผนไว้เดินหน้ากันเดินต้องไปอยู่ตรงนั้นเอาคนมารุมซ่อมก่อนไองานตรงนั้นก็สะดุด แล้วมาซ่อมทีมันก็มีต้นทุนแฝง แต่ทุกการซ่อมเราไม่ได้แค่เวลาที่ต้องเสียเนาะซ่อมงานหนึ่งครั้งอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นที่หลายๆโครงการไม่ค่อยดีคือขยะ ลองนึกภาพครับเราไปซ่อมห้องชั้น20ขยะซ่อมเสร็จเศษปูนสกัดออกมาเอาไว้ในห้องได้ไหม ไม่ได้ แล้วคิดภาพครับ facade ปิดไปแล้วอ่ะเอาขยะลงทางไหนฮะก็ต้องลิฟต์อย่างเดียวแล้วบางทีเราลิฟต์ลูกค้า ก็ต้องออกไปต้องใช้เพราะลิฟต์ส่งของไม่ทันลิฟต์ภายนอกไม่ได้ไปใช้ลิฟต์ลูกค้าไป protect ก็ต้องเสียค่า protect อีก แล้วเอาคนขนลงมาที่ภาพครับเอาถุงขยะหนึ่งถุงนะถุงปูนหนึ่งถุงนะจากชั้น20ลงมาชั้นล่างคิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ไซส์หนึ่งในขยะเงี้ยมีไม่ต่ำกว่า1,000ถุงค่าขยะเนี่ยโครงการหรือค่าขยะจากการแก้เนี่ย เราไม่เคยคำนวณเนาะไม่รู้ว่าเจนการแข่ง แต่ประสบการณ์เป็นที่ปรึกษาอยู่ไซส์หนึ่งครับแล้วขยะเศษปูนเขาไปดูกองขยะห้องเท่านี้สูงประมาณฝ้าครับ ห้องเท่านี้เลยนะพื้นที่มันต้องสูงประมาณฝ้า 80% เป็นเศษปูนถุงปูนเศษปูนเศษที่สกัดเศษกระเบื้องเศษฝ้าเศษคือขยะการรื้อแก้ครับ คิดว่าค่าใช้เงินเท่าไหร่ในการเคลียร์ขยะห้องเท่านี้ครับไม่มีใครคิดค่าขยะแน่นอนตอนคิดต้นทุนโครงการไม่เคยคิดนะ300,000คือต้องเอาแบ็คโฮมานะแล้วก็เช่ารถ6ล้อเล็กรถ4ล้อเล็กอะเราไปอยากรถ4ล้อเล็กอะเราคิดเป็นเที่ยวที่เรา800ถึง1,000 บาทรวมขน นะกองเท่านี้มีประมาณ200เที่ยวแบบคือได้โครงการเนี่ย300,000มันก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะและนี่คือต้นทุนแฝงของการที่เราไม่ควบคุมต้นทุนของเราเพราะฉะนั้นอยากจะสื่อว่าทุกการกระทำของเรามันมีผลต่อต้นทุนหมดครับดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้เรามี awareness เราจะคิดแล้วครับว่าเอ๊ะก่อนจะทำมีผลอะไรตามมาหรือเปล่าเรื่องนี้วางแผนดีหรือยังดีไซเนอร์ออกไปตรงนี้หน้างานทำได้ไหมเซลล์จะปรับโปรโมชั่นตรงนี้กระทบกับใครหรือเปล่าเราจะคิดถึงผลกระทบก่อนถ้ามันมีผลกระทบเรามานั่งคุยกัน ว่านั้นไหมดีไซเนอร์สถาปนิกชอบเปลี่ยนตอนเริ่มโครงการเมื่อไหร่เป็นที่แค่แต่เปลี่ยนตอนโครงการเริ่มไปแล้วเปลี่ยนตอน mock up บ้านตัวอย่างก็ยังประมาณนึง แต่บางทีเปลี่ยนตอนครึ่งโครงการมันเปลี่ยนเพราะว่ามี feedback มาเยอะอันนี้ก็ขอเสียแล้วครับ นี่คือเดี๋ยวฝากตัวนี้ไว้ว่าในเรื่องของต้นทุนมันไม่แค่ว่าต้นทุนคืออะไรแต่ถ้าเราเข้าใจว่าต้นทุนคืออะไรเราต้องมาดูว่าแล้วเราจะมีส่วนร่วมในการช่วยต้นทุนลดต้นทุนได้ยังไงบ้าง